สวัสดีค่ะ พวกเรา HabitaLand ไอริกระต่ายสีแดงค่ะ
ลูกปัดแกะสีชมพูค่ะ
ม่อนวัวสีม่วงค่ะ
แชมป์กระรอกสีเขียวค่ะ โฟร์แมวสีดำค่ะ
ครับก็อ่างาน Idolexchange ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นธีม Before Christmas เนาะอยากจะถามว่าเดี๋ยวพอถึงวันคริสต์มาสแล้วเราอยากจะได้อะไรเป็นของขวัญให้กับตัวเองบ้าง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมอบของขวัญอะไรให้กับผู้อื่นบ้างครับ
เดี๋ยวเปิดที่ม่อนก่อนเลยละกันวันนี้เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
member ใหม่ เจอ member ใหม่อ่ะ
ม่อนเป็น member ใหม่
ต้องคุยเยอะๆหน่อย
ได้ได้ได้โอเค อยากได้ของขวัญให้กับตัวเองอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ อ่าประมาณยี่สิบใบ ใช่
ขอที่อยากคุ้มเลยนะ
<laughs> ใช่ ถ้าเกิดว่า อันนี้หนูบนหนูบนไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
บนไว้ด้วย ไปแล้ว
จะถวายหัวหมู แล้วก็จะรำจะจ้างนางรำมาแก้บนหนึ่งร้อยคน
แล้วทำไมไม่รำเอง
คุณคุณถูกยี่สิบใบคุณให้แค่หัวหมูเองเหรอ
หัวหมูแบบหลายหัว แล้วก็จ้างนางรำมาแก้บนด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคน
อ๋อ แล้วทำไมไม่รำเองอะ
รำไม่เป็น
เราไม่คิดว่าแบบว่า ท่านที่บนไว้เขาอาจจะอยากดูบีบอยเปล่า
อ๋อ ไม่บนหลายที่
อ๋อบนอะไรที่
ใช่ แล้วก็ถ้าอยากให้ความสุขอะไรกับคนอื่นก็คือ อยากให้อ่าอยากให้เงินกับคนอื่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เราต้องแบ่งปันกันค่ะ <laughs> ใช่จะขายของให้เขาสิ
คนละครึ่งมาเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ ลูกปัดนะคะสำหรับของขวัญที่ปัดเออเป็นปัดอยากให้กับตัวเองก่อนเนาะปัดอยากจะมีความสุขในทุกๆวันได้ง่ายขึ้นค่ะ จริงๆ ปัดเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างร่าเริงนะ แต่รู้สึกว่าตัวเองชีวิตไม่มีความสุขเลย หลังจากนี้ก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขง่ายขึ้นในทุกๆวัน อย่างเช่นกอดแมวก็มีความสุขแล้ว นอนหลับตื่นสายก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับของขวัญที่อยากให้คนอื่นก็คืออยากให้มาซื้อ photo set แล้วจะได้รับความสุขกลับไปค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ
ของใครของ
photo set เราราคา สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับภาพ สอง ใบพร้อมความสุขจากสาวๆนะคะ เก็บสะสมเปิดแล้วก็ฟินเองที่บ้านนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังมีแถมบัตรเชคกิอีกด้วย ได้มาคุยกับสาวๆ ถ่ายรูปกับสาวๆ หนึ่งนาทีเต็มๆเลยค่ะ รับรองว่าสิ่งที่ปัดมอบให้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอนค่ะ โอเคไม่ขายแล้วไม่มีไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรให้ขายแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ไม่มีอะไรพูดแล้ว
ไม่มีใครเรียกด้วยโอเค
ไม่มีใครเรียกด้วย
ไม่มีใครเรียกด้วยค่ะ ค่ะไอริกระต่ายสีแดงค่ะ สิ่งที่อยากขอให้ตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าปวดเหลือเกินทั้งหลังทั้งคอทั้งขา ช่วงนี้ไขข้อเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็
ตามอายุขัยเพื่อน
ใช่ตามอายุค่ะ <laughs> เวลาขยับทีลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่อยากให้คนอื่นนะคะ ก็คือรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะค่ะ
ตั้งใจเป็นไอดอลต่อไป
ใช่ ตั้งใจจะเป็นตลกต่อไปค่ะไม่ใช่เป็นไอดอลนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากได้อะไรดีอะ
บ้านรถและที่ดิน
เอาเป็นวันวันว่างๆแล้วกันค่ะ
งานเยอะ
เอ
so hot so
งานเยอะวันนี้งาน
อ
hot so hot
เยอะมาก
เราต้องขยันเก็บเงินค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะอืมขอเป็นวันหยุดละกันค่ะ คือปีใหม่ยังต้องทำงานเลยค่ะเขาวันเขาดาวน์เดี๋ยวก็มีงานเหมือนกัน ส่วนใช่ส่วนอาอยากให้ความเอ่อให้ของขวัญคนอื่นใช่ไหมก็คืออยากให้ความสุขละกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะเครียดเนาะเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็เหมือนจะโควิดมาอีกแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่
อืมก็อาจจะมีเอ่อขนาดคนรวยยังเครียดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ความสุขทุกคนค่ะ
ตั้งแต่สัมภาษณ์มานี่รู้เลยว่าวงเราร้อนเงิน
ก็
ร้อนเงิน
โฟนนะคะก็สิ่งที่ตัวเองอยากได้ อยากให้ตัวเอง
อืม
อยากอยากให้ตัวเองเร็วขึ้นค่ะ ในในอยากให้ตัวเองเร็วขึ้น
อะไรนะรวย
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น เย้โอ้ยดีใจ
เห็นด้วย
ดีใจมาก
เห็นด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าโฟร์เนี่ยมีฉายาว่า
ใส่ยาว่าอะไร
เจ้าช้า เพราะว่ามาช้าตลอดและทำอะไรก็ช้ามาก จนทำให้เพื่อนหลาย ๆ ครั้งเพื่อนต้องรอ รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า
เซอร์ไพรส์ดีนะคะก็เซอร์ไพรส์ดีลุ้น
รอแล้วรออีก
ลุ้นๆไม่ใช่แค่เพื่อนอย่างเดียวแฟนคลับก็รอแล้วรอเล่า
นัดสี่โมงมากี่โมงสองทุ่ม
สองทุ่ม ก็ดีใจนะคะที่โฟร์จะมาเร็วขึ้น ในฐานะเพื่อนที่รู้สึกแบบว่า
ใจ
ๆดีใจ
ดีใจมาก
ภูมิใจในตัวเพื่อน
ก็ก็ก็สิ่งที่อยากให้ตัวเองนะคะ คือคือคืออยากให้เร็วขึ้น แล้วก็ที่อยากให้คนอื่นก็คือ ก็คือ
จะมาเร็วขึ้นให้คนอื่น
ก็คือจะมาเร็วขึ้นให้คนอื่น
ขอให้ตื่นเช้าขึ้นจะได้เท่าเพื่อน
ใช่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 ก็ก็อยากให้คนอื่น ไม่ไม่ต้องรีบมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าโฟร์โฟร์จะพยายามเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าคนอื่นช้าลงนิดนึง เราก็จะพอดีกันอยู่ที่ตรงกลางนะคะ
เป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
แล้วแล้วเราก็จะ happy ending ค่ะ แบบว่ามีความสุขแบบว่าต่างคนไม่ต้องต่างรอกันนานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แย่
อ่าแล้วก็อยากให้อวยพรปีใหม่แฟนคลับแล้วก็ผู้จัดงานแล้วก็เจ้าของสถานที่นิดนึงครับ
พูดพูดรวมรวมแล้วกัน
งั้นก็พูดรวม
พูดรวมๆโอเค
ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ก็สำหรับอวยพรทุกคนนะคะสำหรับความอวยพรที่อยากจะให้กับทุกคนก็คืออ่าขอให้มีความสุขในทุกวัน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ไม่เครียด แล้วก็ขอให้ผู้บริหาร เอ็ม บี เค นะคะ จัดงานดีๆอย่างนี้ต่อไปต่อไป เรื่อยๆให้พวกเรา แล้วก็รวมถึงคุณกุ้งนะคะ แล้วก็อยากจะให้มีงานดีๆอย่างนี้ต่อไปค่ะ
อ่าแล้วก็แง้มนิดนึงว่าต้นปีหน้าเราจะมีผลงานอะไรใหม่ๆออกมาบ้างครับ
อุ้ยอ่ะใครอยากตอบคะ
เคยวางแผนไว้
โปรโมทสามชอก่อน
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวโปรโมทสามชอเดี๋ยวโปรโมท HabitaLand แล้วกัน อ่าโอเค
ได้
ค่ะส่วนผลงานของพวกเรานะคะ ในปีนี้ก่อนเนาะจะมีเพลงดื้อนะคะ ซึ่งเป็น เอ็ม วี ซึ่งเปิดตัวไปแล้วเมื่อวานที่งาน Idolexchange นะคะ แล้วก็เหลือออนไลน์นะคะ อีกหนึ่งที่ใน YouTube นะ ส่วนปีหน้านะคะ เพลงอะไรแชมป์
เพลงเบิ้มนะจ๊ะค่ะ
นี
นี่เบิ้มยังไงแชมป์
่นะคะ โอ้นะคะ จะปล่อยช่วง เอ๊ะอันนี้บอกเวลาได้ได้ไหม
อ่าอย่าเพิ่งแล้วกันแต่ว่าเราจะมีช่วงสงกรานต์บอกไว้ก่อนก็ได้ว่าช่วงสงกรานต์
ได้
ช่วงก่อนสงกรานต์ใช่
ขนาดไม่ได้บอกเวลาเนี่ยช่วง
อันอันนี้ยังไม่ได้บอกอันนี้ยังไม่ได้บอกเอาเอาว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะคะช่วงก่อนสงกรานต์เราจะออก
ใช่ใช่ไม่ได้บอกสงกรานต์ค่ะก่อนสงกรานต์แน่นอนเออช่วงสงกรานต์
เอ็ม วีเพลงเบิ้มนะจ๊ะนะคะ เอาเป็นว่าลุ้นกัน
เอาไว้ให้ตีดเบิ้มนะจ๊ะเป็นเพลงแบบว่า
ใช่
ตีดตีดให้เหมาะกับช่วงสงกรานต์
ตีดแปลว่าอะไร
ตีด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 แปลว่าอะไร
ติดติด ติดติด เพลงติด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 
มันตืดตืดต้องถ้าอยากรู้ต้องไปฟังใน YouTube
นี่ตอนนี้
search เบิ้มนะจ๊ะ
ตอนนี้เรามี lyric แล้วนะคะส่วน
ใช่ search เบิ้มนะจ๊ะ
ส่วนทีเด็ดอีกหนึ่งเพลงต้องโฟร์เลย
ช้านิดนึงช้านิดนึง
ก็เพลงที่ สาม นะคะ ที่เราจะ on air ในเร็วๆนี้สำหรับคนที่จะได้ฟังก่อนนะคะ คือคนที่ได้ไป meeting party time กับสาวๆนะคะ ในเดือนมกราที่จะถึงนี้ค่ะ
ติ้งคะ
ทำยังไงอ่ะอ่ะขายของ
สำหรับท่านที่ซื้อ photo set ครบ ห้าสิบ เซตนะคะ จะได้ไป meeting time กับสาวๆ นะคะ วง HabitaLand ร้องคาราโอเกะกับสาวๆ ห้า ชั่วโมงเต็ม แล้วก็จะได้ฟังผลงานแรกค่ะ ไม่ใช่ผลงานแรกพูดผิด ซิงเกิลที่ สาม
ก่อนใครเลย
ก่อนใครเลย วงนี้ขายของเยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวหาทุนทำ เอ็ม วี อยู่
คือตอนตอนนี้เหมือนรถกับข้าว
แล้ว
<laughs> ก็เพลงที่ สาม นะคะ คือเพลง HabitaLand ค่ะ ก็จะปล่อยให้ทุกคนได้ชมในงาน Japan Expo ค่ะ ที่จะถึงนี้เดือนกุมภาค่ะสำหรับคนที่ได้ฟังก่อนก็จะเป็นมกราที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ ห้า ชั่วโมงเต็มคือไม่ใช่แค่ร้องคาราโอเกะอย่างเดียวนะคะ ยังมีโชว์พิเศษพิเศษจากสาวๆ ทั้ง หก คนอ่าวันนี้ขาดน้องจ๋านะคะ member น่ารักน่ารักของเราน้องเล็กเนาะ
น้องเล็กแต่ไม่เล็ก
ใช่ น้องเล็กแต่ไม่เล็ก โอเคค่ะ
โอเคอ่าฝากฝากช่องทางการติดตามนิดนึง
โอเค
อ่ะ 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 ใคร ใคร ใครอ่ะ
อะไรฝากอะไร
อ่ะมอนมอนแล้วกันเอา
เออ
ช่องทางการติดตามของเรานะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด
เฟซบุ๊ก
อ่ะอ่ะอ้าว
อ่ะ มีทั้งหมด อ่ะ มีทั้งหมด
<laughs> มีทั้งหมดหลายที่เลยก็จะมี หนึ่งแฟนเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ สอง Twitter นะคะ แล้วก็ Instagram ค่ะ แล้วก็ไปเลือกติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ว่าอยากให้ติดตามทั้ง
YouTube
สาม ช่องทางเลย แล้วก็พิเศษนะคะ ตอนนี้มีที่ YouTube แล้ว ซึ่ง เอ็ม วี ก็จะออกแล้วด้วย
TikTok ก็มีค่ะ
อ๋อ ใช่ TikTok เออ อย่าลืมไปติดตามสาวๆกันนะคะ
หาง่ายๆค่ะ พิมพ์ HabitaLand
เรียกได้ว่ามีทุกช่องทางแล้วกันเนาะ
มีทุกช่องทางให้ติดตาม
<laughs> โอเคค่ะ